สวัสดีครับ อยู่กับผมฮีงกี้ ลิ้นซิ่งครับ เรียบร้อยเลยครับ เสี่ยเต๋าโดนเสียดากเสียดาก ลั่นๆเลยครับ รถนี้ขายสติ๊กเกอร์นะเนี่ย
สวัสดี FC ทุกท่าน
โอ้
เละเละ
ตักออกก่อน ทำไมไม่ตักใส่รถดำรถ10 ล้อเลยอ่ะ
งาน ซุปเปอร์นะครับ
วันนี้เรามากับผู้จัดการครับ ผู้จัดการพามาดูงานครับ ไม่รู้พาผมมาทำไมเนี่ย ผมไม่มีรถมาเนี่ย งานนี้เป็นงานชาวบ้านครับ งานหนองตะเทชาวบ้านนะครับ เที่ยวละ เหลือเที่ยวละ 100ไปกลับประมาณ 4-5 โลครับ ไปกลับ 4-5 โลประมาณ 4-5 โล เทแต่เฉพาะในหมู่บ้านครับ แมคโครมี3 ตัวครับ ตัก2 ตัวเพราะว่า งานมันยังไงอ่ะ มันรอครับ บางทีก็รอรถดำบางทีก็ไม่รอครับ เป็น200นะครับแต่รุ่น 10อยู่นู่นอันนี้มีแต่รุ่น8น่าจะรุ่น8มั้งซุปเปอร์นี่เมื่อกี้เสียเต๋าวิ่งเข้ารอย10 ล้อ เข้ารอย10 ล้ออยู่เลยครับพี่น้องอ้าวไอ้ลงไปไหวครับอู้โอ้ลงไปไม่ไหวครับ งานใหญ่มากเลยครับ งานนี้ก็ประมาณคร่าวๆก็ประมาณแสนคิวครับ ดูครับถึงที่ฝั่งเขาดึงสโลปฝั่งนู้นยาวไปถึงนู่นครับนี่คันนี้เท่มากเลยครับลงครับลง ตักดินใส่10 ล้อเหมือนจะมันนะพี่น้อง พาผมมาดูงานแต่ผมไม่มีรถมาหนะหัวหน้า พาผมมาเห็นยัง ไปได้ หนูอย่างแรงอ่ะ หอนด้วยหอนหอน ใส่ดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ใส่ดินพอประมาณนะพี่น้อง เรามาถ่ายรถดำดีกว่ารถหกล้อฝั่งนี้ดีกว่า อ้าวอะไรอ่ะ
ฮีลิ้นซิ่ง
อ้าว
ไปไหนนี่ไปหมดเลยนี่
ทำไมเขาวิ่งกลับไปคืนอ่ะ
ฮะ
นั่นอ่ะ
อันไหน น้ำมันหมดหรือเปล่า
เป็นไรเขากลัวบ่
ฮะ
เขาเฮ็ดเราถือกล้องเขากลัว โอ้มีสติ๊กเกอร์ดินด่วนด้วย
ไหน
ได้ไง โอ้ไม้ขูด
จักรโชค งานจักรโชค 200เบอร์ครับ
เนี่ยตะตุงอารุณีเลยตะตุง บุกกี้ใหญ่ด้วยสามตักรู้เรื่องตะตุง ช่วงนี้ใครมีงานทำถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ เพราะ มันเข้าช่วงหน้าฝนแล้วอ่ะ งานก็หาทำยาก อุ้ย ใช้เยอะแท้ <laughs> เออแรงแรง
เข้าได้สองคันเลยนะครับนี่คันนี้ก็เข้าได้นะครับ คันนี้ก็เข้าได้แต่ผมว่าจะเข้าคันนี้นะครับเพราะว่าอยู่กลางทาง
นี่เป็นเทงานชาวบ้านนะครับพี่น้อง วิ่งไม่ไกลครับ แต่มันจะได้คานแค่ตรงนี้เองครับ ห่วยห่วย หลบก่อนหลบก่อน ที่พักมีนะครับที่พักมีให้ฝั่งนู้นครับ ในกรมป่าไม้ครับห้องน้ำมีครับ สบายครับ ดินก็ไม่ค่อยติดกระบะด้วย แต่งานนี้อยู่ไกลจากบ้านกรวดนะครับอยู่อำเภอโนนดินแดงครับจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ถ้ามีรถให้ผมขับชั่วคราว รอคิตตี้นะผมก็ขับนะครับ รอช่วงรอรถครับ โอ้ ปุ้งกี้ใหญ่มากเลยพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ